นี่มันมาติดตรงนี้หมดเลย
ทำจะสั่งนะเปลี่ยนรถกันป้าแดง
กลับแล้วกลับแล้ว วันนี้จะมีให้ไหมยัง
จะรู้ไหม ยังไม่ได้เจ็บไม่ได้เหรอ
ไม่ตอนนี้ยังไม่ส่งเลย
เจ็ดสาม
นี่ก็มาทางไกลเวลายังไม่ถึงแปดโมงครึ่งเลย
ไม่ได้จอดที่ไหน นั่นแหละ
อืม
โอ้โหคนมา
ไก่ย่างเราจะได้ไปกินไก่ย่าง
มันมานี้ก็กินเลย
ไก่ไก่ไก่ย่างส้มตำใส่เลย
ไม่วิ่งเลย แล้วที่ไหนมา
อืมเนี่ยตรงนี้ยังไม่เสร็จเลย น้ำท่วมเต็ม เต็มสล้อเลย ยังไม่ถึงสองโมงครึ่งเลยนะแต่ดูมันสามโมงเลย ทำความสะอาด กัน
ไม่เยอะจังเลย
ได้แล้วต้นกล้วยกับต้นอะไรนะ ต้นกล้วยกับต้นมะพร้าว โชคลาภ ต้นกล้วย
ฉีดวัคซีนแล้วมันเกินไปไหม
ไม่ใช่
ตลาดนี้ โอ้แบบฉีดวัคซีน
คนเต็มแล้วคนเต็มแล้ว
เออ
ไม่กลัวอะไรเลย ไม่ได้เยอะเลย แล้วส้มตำไก่ย่างคือปิดปิด
บ่เปิด
วันนี้ปิดแล้ว เออ
ไม่ได้แอบ แต่มันไก่
ไปกินข้าวเดิมที่บ้าน เหมือนเดิมแต่เพิ่งเห็นคนซื้อมาจากโรงงาน
ซื้อข้าวก็บอกซื้อข้าวมันไก่โอ้ ถ้าไม่ลงถ้าไม่ซื้อก็ลงมาตอนเที่ยงไม่จะลง ถ้าก็ไปซื้อไปเลยไม่ต้องลงดีกว่า เบาๆน้อยเดี๋ยวเข้าเนี่ยฟุตบาทเนี่ยเดี๋ยวหลุด มันจะการติดจุด เขาก็ดีเยอะมากขึ้นเนาะ อันนี้บอกเองไหม ตาดี
เหมาะสม ดูเลย
เนาะของแกแกแกจะดีนะนี่ มันจะนั่งนอน เอ็นเป็นนะเห็นเป็น นอนเห็นเป็น
สวัสดีครับวันนี้พาเที่ยวกรุงเทพ
นี่ซอยนี้ก็ติด
เข้าโรงงานเนี่ย วันนี้พาเที่ยวกรุงเทพ
อุ้ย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 
หมอนี่ก็ออกมาพี่กัน มาแต่ผลนำคนมาเกิด
บอก
เออ มันก็หนี หนีรถติด คนรู้ทางก็หนีรถติดคนไม่รู้ก็ติด เราก็ไปเข้าซอย สุขวิท
สามเจ็ดสามหนึ่งมันเป็นเลขสี่ตัวนะไม่ใช่ว่าเลขสามเจ็ดกับเลขสามหนึ่งนะก็สามเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามสามถ้าแปลออกมาจะได้ประมาณนี้หรือว่าเน้นเราก็เน้นสามเจ็ดกับสามหนึ่งก็ได้โอเคเนาะ นะครับชอบสามเจ็ดชอบไหมนะสองเก้าไม่ได้ลืมนะเดี๋ยวว่าคืนนี้มีการไปแล้วเดี๋ยวอ่ะ
เนี่ยคันนี้
สรุปเลขให้ว่าเป็นตัวไหนยังไงเดี๋ยวผมขอเดินไปข้างนอกแป๊บนึงนะว่า เราจะได้ไปช่วยน้ำท่วมแล้วนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันนะ ก็เวลาผมไลฟ์สดน้ำท่วมก็พากันเข้าดูด้วยนะครับเพราะว่าวันนั้นภารกิจสุดท้ายเนี่ยอันตรายมากคือผมฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวหมู่บ้านโดนตัดขาดนะครับไม่สามารถไม่มีรถสามารถเข้าไปถึงคือต้องใช้ยานพาหนะคือเรือนะครับต้องนั่งเรือเข้าไปสามกิโลเพื่อฝ่าคลื่นเข้าไปมืดก็มืดไฟก็มี
โชคดีนะกรุงเทพตอนนี้ยังไม่ท่วม
ในว่ายน้ำไม่เป็นกลัวมากวันนั้น ตัดสินใจคือลูกศิษย์บอกผมว่าไม่ต้องเข้าไปหรอกให้เขาออกมารับของพรุ่งนี้เช้าไม่อาจารย์ดนตรีตอนนั้นเวลานั้นสองโมงนั่งเรือเข้าไปจนถึงหมู่บ้านถาวรนะครอบครัวนะครับครอบครัว ก็ ก็ได้มากนะครับ แต่ว่าก็เข้าไปถึงนะครับวันนั้นก็ใครยังไม่ดูคลิปนั้นก็ไปดูได้นะในในใน ยูทูบ ก็มีหรือว่าในในส่วนย้อนหลังภารกิจสุดท้ายนะครับ อ่าช่วยน้ำท่วมหมู่บ้านโนนตัดขาดนะเข้าไปดูได้เลยรวมนั้นมากนะครับใครได้ดูไลฟ์สดสามเจ็ดสามหนึ่งที่ผมฝากก็ขอบคุณได้อีกเจ็ดสิบห้าดวงนะครับนะครับ ยก ยกยกรถมาจอดอยู่ไหน นะครับ
พวกมันเห็นมันรวยเลย
เก้า อาจารย์เก่งมากครับผมเข้าดูแล้วแต่ระวังด้วยนะครับเป็นห่วงขอบคุณนะครับ ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับดูค่ะ ได้ดูแล้วเนาะ ชอบค่ะสามเจ็ดกับสามหนึ่ง เดี๋ยวผมบอกว่า จะแจ้งวันไลฟ์สดนะครับก็จะเป็น วันที่สิบห้าตอนสามทุ่มนะสิบห้าสามทุ่มแล้วก็ สิบห้าตอนสามทุ่มจะไลฟ์สดมวยไทย ส่วนคืนนี้ผมไปดูเลขว่า มันจะออกแนวทางไหนนะครับ ส่วนเลขที่ผมให้ไปผม คือสองเก้าเนี่ยผมให้ไปซื้อลอตเตอรี่เพราะงวดก่อนเราก็ได้สี่สี่เก้ากันนะไปออกสามตัวท้าย ก็ได้เงินกันอยู่เนาะ ก็วันนี้ก็ ไม่มีทำไมให้คิดเอาครับ
วันนี้อะไรสองเก้าเหรอ
อืม
ถ้าคิดเอาเดา
งวดที่แล้วเขาถูกกันสี่สี่เก้า
สวัสดีทุกดวงแม่สวัสดีทุกคนนะครับ
ทำไมไม่ซื้อสองเก้า
หวยก็เข้ามาจากตัวเองนี่แหละครับไม่ได้ไปลอกใครมาหรอกเนาะ
ลองซื้อสองเก้าดูดิ
ได้รับดาวหนึ่งพันเก้าร้อยดวงโอ้ดาวพันดวงแล้วกล่าวขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลย หวยเนี่ยก็คือคิดเอาคำนวณเอานะครับ ส่วนทูปปู่ยังไม่มาที่เราเห็นอะไรไอ้ทูปห้าอะไรนะทูปปลอมนะอย่าไปเชื่อผมยังไม่ปล่อยผมเลย
อืม
ทูปปู่ยังไม่จุดด้วยซ้ำนะครับก็จะ วันที่สิบห้าเจอกันนะครับ ดูค่ะได้ดูไลฟ์สดอยู่เนาะคืนนั้นที่ผมฝ่ากระแสน้ำเข้าไปนั่งเรือมืดๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงจริงๆกลัวยอมรับว่ากลัวแต่เนื่องด้วยชาวบ้านก็รอเราอยู่ข้างใน เรามาแล้วเราไปไม่ถึงเขา เราจะมาทำไมใช่ไหมเราต้องไปให้ถึงนะครับเหมือนน้ำท่วมเหมือนกัน น้ำท่วมจริงๆเราเอาของไปวางไว้เป็นจุดเป็นจุดที่ชาวบ้าน อ่า เขาจัดไว้ก็ได้แต่ด้วยความเป็นผมผมเป็นอย่างเงี้ยเป็นคนสไตล์แบบว่าไปถึง เราต้องเดินไปลุยเราต้องลงไปดูเราต้องไปดูให้เห็น ขอบคุณอาจารย์สามเจ็ดขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยเหลือผม ไม่ยากศรัทธาในอาจารย์ผมนะดูค่ะเห็นมันมืดๆได้ยินแต่เสียงแต่ก็เลยดูแป๊บนึง นะครับสารคามทีมงานผมอยู่สารคามครับตอนนี้ นะตัวผมอยู่นี่แต่ลูกน้องผมอยู่นั่นนะครับวันนี้ผมส่งไปอีกสิบกว่านายเป็นยี่สิบคนอยู่นั่นนะ มันจะมีเรือชื่อติดคืออย่างเงี้ย ผมไปจริงๆเราเอาของไปวางไว้ตามจุดตามจุดก็ได้แต่ด้วยความเป็นผมคือ นะครับ ด้วยความเป็นผมก็คือผมอ่ะ ต้องไปดูให้เห็นอยากไปถามชาวบ้านว่าแม่เดือดร้อนยังไงน้ำท่วมกี่วันแม่ขาดเหลืออะไรแม่เป็นยังไงบ้างไปให้กำลังใจถึงหน้าบ้าน นะแต่ถ้าเอาของไปวางไปวาง
ไปซื้อน้ำพี่น้องก็ได้
มันมันไม่โอเคนะครับ
อ้าว ก็ยังไง
เพราะอย่างนี้ด้วยถ้าเราไปแจกตามบ้านเนี่ยทุกคนจะได้รับเพราะว่า
ไม่มีไก่
นี่จะไปซื้อไก่เหรอ
เราให้ ใช่ไหมบางทีไปวางไว้ที่จุดบางทีของอาจจะไม่ถึงก็มีอันนี้ชาวบ้านเขาเล่า
ไปตอนนี้เหรอ
ก็ไปตอนนี้นะ
นะ บางทีของอาจจะไม่ถึง
จะเข้าตรงไหนอ่ะ
บางบ้านก็ถึงบางบ้านก็ไม่ถึงเนื่องจากหนึ่งก็
เดี๋ยวจะพาไป
ไม่รู้อ่ะมันบอกผมนะครับน่าจะเป็นดราม่า
เดี๋ยวเราจะไปเช็คไก่ย่างส้มตำ มากินอร่อยอร่อยไก่ย่างส้มตำ
นะ แจ้ง
ร้านแซ่บ
เลยนะครับเข้ามาดูร้อนนี้ด้วยนะครับฝากติดตาม
ไก่ย่างแซ่บไม้ละสิบบาท
ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับใครอยากช่วย